ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ฮ่าฮ่าวันนี้ฮะมาจะกลับไปเป็นทารก husky สุดน่ารักน่าเอ็นดูอีกแล้วอ่ะมาจะกลับไปเป็นเด็กน้อยน่ารักให้พ่อพี่ร็อคเลี้ยงดูและดูแลฮะไปดูกันดีกว่าว่าคราวนี้หมาจะป่วนพี่ร็อคได้ขนาดไหนและพี่ร็อคจะพาหมาไปไหนบ้าง ลูกพี่จะเลี้ยงหมาออกมาเป็นเด็กดีหรือเปล่าไปดูกันเลย โฮ้ยพี่ร็อค
เฮ้ยไอ้ลูก husky
หมาก็มาเป็น baby husky สุดน่ารักอีกแล้ว
บอกเลยว่าวันนี้ที่เรารอคอยได้มาถึงแล้วไอ้ลูกชาย
วันที่ husky เป็นอิสระเฮ้อ
เอ้ยไม่ใช่เว้ยนี่หลังจากที่ฉันทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็กมาประมาณร้อยกว่าปีในที่สุดฉันก็เก็บตังค์ซื้อบ้านหลังโตได้แล้วหมาโง่
พี่เราก็อายุเท่าไหร่อะทำงานร้อยปีอะ
เออจะเออจะจะจะจ้างมันแต่หน้าหมาก็
ไหนอะบ้านอะลูกพี่
จับตาจับตูดของแกดูให้ดีนี่คือบ้านอันยิ่งใหญ่อลังการหล่อเท่ของพวกเรามาก็
ว้าวบ้านอะไรอะ
นี่เป็นไงล่ะบ้านใส่ลุกฟรุ้งฟริ้งมันนี่จะแสง
เจ้ยมีคนอยู่ในบ้านแล้วด้วยพี่เหรอ
เอ๊ะหมาก็เขาเข้ามาได้ไงวะ
ลูกพี่หมาปวดขี้ฮือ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 
ไอ้ ไอ้เออหมาก็มีปัญหานิดนึงอะ
เจ้าบอย
จะไม่รู้ว่าห้องขี้มันอยู่ไหนนี่บ้านหลังใหม่ฉันก็เพิ่งเคยอยู่ครั้งแรกเนี่ย
ฮือมาปวดขี้ไม่มาจะขี้ตรงภูเขาไฟตรงนี้
อ่ะลองดูดิขี้ได้ไหมตรงเนี้ย
ขึ้นก็ไม่ได้
อ่ะ
ฮือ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 
เอาแล้วสิเอาไงดีวะเนี่ยโอ้มาถึงก็งานเข้าเลยขี้ขี้ตรงไหน
ลูกพี่หมาต้องขี้นะฉี่แตกกางเกงแล้วเนี่ยพี่หลอก
เอาขี้เอาขี้นี่แบบว่าเอาใจจะแล้วมังเงาะจัดไปอือฮ่า
ลูกพี่หมาต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สแล้วอ่ะ
ไอ้บักโง่ขอฉันทำคลิปรีวิวบ้านแบบ vtuber คนอื่นเขาก่อนไม่ได้ไงวะ
เออเย็นตูดอ่ะ
เออก็ได้ก็ได้เรามีหน้าที่ต้องดูแลเด็กอ่ะต้องทำไงบ้างวะเนี่ย
ฮือฮือฮือหมาหิวนมแล้วด้วยพี่หลอก
หิวนมเอาเราเก็บนมไม่ได้ไม่ได้หมาก็อ๋อนี่แกนมนม
แต่หมาก็อยากเปลี่ยนแพมเพิร์สด้วยพี่หลอก
ใจหมาโง่จะไว้ก่อนดีเนี่ยอ่ะ
ฮือฮือฮือ
โอ้ยใจเย็นๆใจเย็นอ่ะกินนมนะลูกนะกินนมอย่ากวดก็อย่ากวดอ่ะยัดปากมันเข้าไป
ว้าวชอบใจอ่ะพี่หลอก
ป้อนด้วยเป็ดโปรได้แหละโตไวที่สุด
เฮ้ยไม่เอาเป็ดโป
มาโง่ฉันมีอะไรหนุกๆมาเล่นกับแกด้วยมาโง่
ลูกพี่หมาหนาวตูดอ่ะ
เอ้ยต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อให้แกก่อนใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่อ่ะ
แล้วเปลี่ยนตรงไหนวะตรงนี้เปล่าวะ
ตรงหน้าพี่เหรอ
ไอ้หมาก็
นี่นะตดใส่พี่เหรอ
ไอ้หมาจอมตดไปกินอะไรปะถั่วเน่าปะวะเนี่ย
ก็นมพี่ลองเมื่อกี้ไงอ่ะ
นมบูดแล้วล่ะ
ว้าวสบายตูดมากพี่ลองมาชอบใจ
อ่ะโอเคหมาโง่เรามาเล่นอะไรสนุกสนุกกันได้ยังคราวนี้
ได้เลยพี่ลองมาพร้อมมาก
หมาโง่จับตาจับตูดดูให้ดีนะ
เนี่ยอะไรอ่ะ
นี่เป็นบ้านบอลที่ฉันสร้างไปประมาณสามสิบล้านห้องนี้ห้องเดียว
ว้าวสุดยอดเลยพี่ลองเบอร์
เราเข้ามาแล้วเราจะโดดดึงดังตลอดเวลาหยุดไม่ได้
ดึงดังพี่ลองดู
แต่แกอย่าฉี่อย่าอึรถตรงนี้ละกัน
ลูกพี่หมาอยากเล่นเครื่องบินกับพี่หรอก ว้าวเครื่องบินวู้ฮู
พอ้ใจยังหมาโง่กล้ามแขนจะขึ้นอยู่แล้วเป็นตัวหนักขนาดนี้หนักขี้ใช่ไหมเนี่ย
พี่ลองดูน้ำลาย husky สิฮะ
อีไม่น้ำลายยืดอ่ะนี่ปล่อยมันลงตรงนี้แหละนี่นะ
ว้าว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 เอาเอาเอา
โอ้หมาโง่บ้านเรามีเอ่อห้องลับด้วยสไลเดอร์แล้วลงมาที่ห้องบอบอลเนี่ย
สุดยอดเลยลูกพี่เอาอีกรอบอ่ะ ว้าวว้าว พี่ลองมาเล่นแล้วมาหิวแล้วอ่ะ
ไอ้หมาโง่ทำไมความต้องการมันเยอะจังวะเนี่ยหิวข้าวใช่ไหม
เอาบอลจีออน
เป็นเด็กเป็นเล็กมีฟันกัดบอลชอนแล้วเหรอ
ฮือฮือฮือหิวข้าวฮือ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 
แป๊บหนึ่งโว้ยขอเอาข้าวก่อนอ่ะถึงเวลากินข้าวซะนะไอ้ลูกหมา husky
งอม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 ทุย
อืมเอาตักเข้าไปรัวๆกินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องแปรงฟันเลยเพื่อสุขภาพฟันที่ดีและช่องปาก
ดูฟัน husky ดิพี่ลองเขียวอีเลยอ่ะ
<laughs> มันไปกินอะไรมาวะเนี่ยอืมกวกปากด้วยอ่าใบก้อน
ทุย
อ่าปากหอมแล้วทีนี้เราก็พร้อมที่จะออกไปท่องเที่ยวโลกกว้างกันแล้วหมาโง่ฉันจะพาแกไปเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตเอาแล้วใครเข้าบ้านแล้ว <laughs> มา
ลูกพี่ไว้ปิดตูบ้านมีคนเข้าบ้าน
เอาปิดเอาขังเขาไว้ข้างในเลย <laughs> มาหมาโง่ฉันจะพาแกไปก่อนอื่นขอเรียกแกร็บก่อนแป๊บหนึ่ง
ว้าวสุดยอดไปเลยพี่ล็อกมอเตอร์ไซค์สีฟรุ้งฟริ้ง
จับดีๆได้หมาโง่รถมันเยอะแป๊บหนึ่งรอให้รถมันผ่านไปก่อน
ใช่เลยฮะ
โอ้รถเยอะมากเลยหมาโง่โอ้ยเราต้องข้ามถนนอย่างระมัดระวัง
ไม่เห็นจะมีรถเลยพี่ล็อก
เอ้ยหมาโง่มีเยอะแยะ
ลูกพี่เดี๋ยวก่อน
อะไรกะ
ลูกพี่ husky husky เห็นนะ
เห็นอะไรกะ
สายตาแห่ง husky เห็นรถไอติมพี่ล็อกถอยหลังกลับไปก่อน
โอ้โหไกลขนาดนั้นแกยังจะเห็นนี่เหรอหมาโง่
สัญชาตญาณแห่งการหาของกินของ husky
ก็คือฉันต้องขับไปให้แกถูกไหม
ใช่เลยพี่ล็อกเนี่ยหมาอยากได้รถไอติมอ่ะ
รถไอติมเอ้ยโอ้โน่หมาโง่รถรถไอติมรถ
ไม่
รถไอติม ไม่
ฮือฮือ
รถไอติมอ่ะอ่ะมาโง่ถึงแล้วฉันพาแกมาร้านนี้แทนละกัน
ว้าวสุดยอดไปเลยพี่ล็อกร้านอะไรอ่ะ
ข้าวตะปูไปเลยนี่มีทั้งไอติมมีทั้งโดนัทมีทั้งคัพเค้กเลยหมาโง่จะเอาอะไรล่ะ
ว้าวลูกพี่น่ารักมากหมาอยากกินโดนัทอ่ะ
โดนัทอย่างนั้นละได้เลยหมาโง่เดี๋ยวจะจะอบให้แกเองแกมานั่งรอตรงนี้มาไอ้ลูกชายโดนัทใช่ไหมลูกเอ้ย
ใช่เลยฮะลูกพี่
ได้เลยหมาโง่อยากได้โดนัทรูปอะไรรูปหัวใจสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมรูปวงกลม
รูปส้นตีน husky มีไหมเหรอ
ไม่มีเอาวงกลมไปแล้วกัน
ลูกพี่หมารอจนหลับแล้วเนี่ย
ของอร่อยไม่ต้องรอนานหน่อย
คอกฟรี
อืมนี่โอ้ตายแล้วหมาโง่อบเพลินไปหน่อยเหมือนเออเหมือนมันจะไหม้นิดหน่อยแต่หมาโง่แต่ไม่เป็นไรหรอกหมาโง่จะรู้ว่าหมาอย่างแกกินได้หมาโง่
โอ้โหพี่หรอก
<laughs> จะคำไหมหมาโง่
โดนัทชาโคน่ากลัว
นี่ไงอะลองกินดูสิ
ฮือไม่อร่อยเลยอะลูกพี่
เอ้ยหมาโง่เอาไอติมแล้วกันไอติมไอติม
หมาไปเดินหาเองดีกว่าพี่หรอก
หมาโง่ปิดปากด้วยไอติมเอาไอติมไหมหมาโง่อืมยัดปากมันเข้าไปจงกินจ้ะจงกินเข้าไป
ไม่เอา
ไอ้หมาก็
หมาจะเลือกไอติมของหมาเอง
แล้วแต่แกแล้วกันจะกินเองก็ได้วะ
นี่เลยหมาจะกิน popsicle
เรื่องมากซะด้วย
ลูกพี่ดู เหงาเงาเงาเงาลูกพี่หมากินไม้ไอติมเข้าไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกหมาโง่เดี๋ยวก็ขี้ออกมาเราเติมพลังกันเสร็จแล้วเราก็ต้องไปเอ็กซ์เซอร์ไซส์กันหน่อย
ว้าวสุดยอดเลยลูกพี่
นี่นี่เป็นตำหนักของอาจารย์ยิบเผือกหมาโง่เราจะมาเรียนรู้วรยุทธ์กัน
ว้าวเขาเป็นอะไรกับอาจารย์ยิปมันน่ะ
เออก็เป็นพี่น้องห่างๆกันคนละพ่อคนละแม่ด้วยหมาโง่
ว้าวพี่ล็อกมันมีชุดแบบว่าโอ้โหกังฟูคาราเต้พี่ล็อก
เออมันใช้ Robux ว่าหมาโง่เสียตังค์
เออไม่มีตังค์พี่ล็อก
นี่หมาโง่แค่เขาจับตาจับตูดด้วยดีนะดูเพลงหมัดยงกระชุนของฉันที่ฉันจะแสดงให้แกเด้อฮอตปะฮอต วัดจะว่า
โอ้ว้าวสุดยอดไปเลยอะ
วักเพ่ วักเป้าวัดจะโป้โป้ไปโป้ว้าว
สุดยอดไปเลยลูกพี่
แล้วแล้วท่าเดิมล้วนๆหมาโง่ไม่มีเปลี่ยนแปลง
เฮ้ยหมาเรียนรู้แล้วจดจำหมารู้แล้วพี่ล็อกจับตาจับตูดู
อ่ะตาแกแล้วหมาโง่
หมาเชื่อมั่นว่าหมาทำได้แน่นอนอ่ะใช้จะบ้าจะบูจะบูปูป้า
จุปูปูป้าด้วย
ไฮยาหมัดเมากอริลล่าเมา
เอ๊ะหมาโง่ไม่ใช่แล้ว
ผมเก่งไหมอ่ะ
หมาโง่แน่ใจนะว่าสำนักเดียวกับฉันน่ะ
ลูกพี่และอันนี้ทำอะไรอะป๊อกกี้เหรอ
<laughs> ไม่ใช่หมาโง่มันเป็นหุ่นไม้เอาไว้ฝึกการต่อสู้แบบนี้หมาโง่จับตาจับตัวดูหวาโจ้เจ้าเป้านี่เคารพด้วยเฮ้ย
ว้าวสุดยอดเลยหมาอยากลองบ้างพี่ล็อกไฮ จ้าเบอร์
โอ้โหแกนสั้นกว่าหุ่นไม้อีก
ไฮ จ้าเบอร์
อืมไม่ต้องไปไปดีกว่าหมาโง่อายเขาป่ะ
เฮ้ยพี่ล็อกเดี๋ยวก่อน
อะไรอ่ะ
นี่อะไรอ่ะ
อ่าขนมปังเปล่าวะ
มันเหมือนแผ่นไม้เลยพี่ล็อก
นี่ไงหมาโง่เขาให้เราฝึกพลังภายในสับไม้โชว์โอ้นี่เป็นไงเราแตกหมดเลย
เฮ้ย husky ก็ทำได้พี่ลองจับตาจับตูดู baby husky attack ไฮชา ไฮชา
ทำอะไรทำอะไรอะหมาโง่
ตีไม้นี่ไงพี่ล็อกแตกกระจายไฮชา
โอ้อายเขาว่ะไปเหอะหมาโง่
ลูกพี่มีซุปเปอร์ด้วยเราไปช้อปปิ้งไหมอ่ะ
แกอยากกินอะไรไหมหมาโง่เดี๋ยวฉันจะแวะซุปเปอร์มาร์เก็ต
เหมาให้หมดซุปเปอร์เลยพี่ล็อกตุนเสบียง
จัดไปโอ้เขามีรถเข็นเด็กด้วยหมาโง่นี่
เฮ้ยหมาจะนั่งหมาจะนั่งลูกพี่อย่าเข็นดิ husky จ่าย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 เย้ husky ขึ้นได้แล้วพี่ล็อกสุดยอดไปเลยอะ
หมาโง่มี มีมี
เออ
มีปัญหานิดนึงรถเข็นติดแคชเชียร์ว่ะ
เปลี่ยนคันไหมคะลูกพี่
ได้ได้หมาโง่มามา
ลูกพี่เรามาด้วย ลูกพี่หมาอยากได้ขนมเสบียงแล้วก็นมด้วย
ขนมจะบินแล้วขนมใช่ไหมได้เลยหมาโง่จัดไป
พี่เราหมาได้เบอร์เกอร์มา
เบอร์เกอร์เนี่ยนะหมาโง่
เอาไปปาทิ้งนี่เลย
ไอ้ ไอ้หมาโง่ของกินห้ามเล่นเข้าใจไหมของกินห้ามเล่นน่ะโอ้หมาโง่นี่ใช่เลยนี่เป็นน้ำยาที่ฉันจะต้องใช้อาบน้ำแกเปรตโปรขวดม่วงเนี่ยแหละแรงดีจัดไปหนึ่งขวด
มันไม่ใช่น้ำยาขัดส้วมเหรอลูกพี่
เอ้ยใช้ได้เหมือนกันหมาโง่แล้วก็นี่เลยหมาโง่เอาไว้ปรับอากาศในห้องแกสเปรย์ไบก้อน
ลูกพี่เราต้องมีผลไม้ด้วย
เอาไปทำอะไรหมาโง่แกเป็นลิงเหรอ
เอาไปฟาดหน้าพี่เหรอ
ไอหมาปักเจียวฉันไปแล้วกลับบ้านแล้ว
ลูกพี่เราต้องมีผลไม้เราจะได้ขี้ไม่งั้นขี้ไม่ออกอะพี่หรอก
อ่ะได้ได้ได้ผลไม้
ว้าวมีลูกอมด้วยพี่หรอก
หมาโง่แกอยู่ไกลๆลูกอมเลยชอบฟันผุไปและหมาโง่จ่ายตังค์และจ่ายตังค์ด้วยตัวเองด้วยนี่สแกนจ่ายปุ๊บ คิว อาร์ code ตุ๊ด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 เสร็จแล้ว
ว้าวลูกพี่ที่นี่มันที่ไหนอะ
โอ้นี่มันแฟชั่นโชว์หมาโง่
ว้าว husky มีพรสวรรค์ในการเดินแฟชั่นนะลูกพี่
ตั้งแต่เมื่อไหร่วะไม่เห็นเคยรู้เลย
ตั้งแต่เด็กเลยพี่ล็อก
นี่แกจะเปลี่ยนเป็นชุดอะไรล่ะหมาโง่
หมาอยากแต่งชุดนี้
ชุดนี้คือชุดไหนวะ
ชุดนี้เลยพี่ล็อกดู
โอ้ยหล่อเท่ husky ชุดดำ
แล้วมีอะไรติดปาก husky ด้วย
หมาโง่เอออะไรแกใส่อะไรอะ
ชุดนี้ดีกว่าพี่ล็อกเหมาะกับ husky มากอะ
หมาโง่ถ้าแกเลือกชุดเสร็จแล้วเนี่ยเดินขึ้นมาตรงนี้เลย
ไหนลูกพี่หมามานั่งรอดูแล้วอ่ะ
pose pose เท้าเอล pose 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 เท้าเอล and ด้วยนี่ pose นี่นี่โอ้โหดูท่าเลิศเรอรัสแมนแตน
น่ากลัวมากอ่ะ
อ่ะหมาโง่ตาแกแล้ว
จับตาจับตูดดูการโพสของ husky ชื่อชื่อ ชื่อชื่อ ล้วงตูดเล็กน้อยเอามือเข้าไปในกางเกงแบบพี่ล็อกสแคตตูดให้คนดู
ไอหมาก็
เรียบร้อยลูกพี่
สุดยอดไปเลยหมาโง่เอาไปสิบคะแนนเต็ม บทเรียนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของชีวิตก็คือการหัดว่ายน้ำ
ว้าว husky ยังเป็น baby อยู่เลยพี่ล็อกว่ายน้ำแล้วเหรอ
เอ้ยหมาโง่มันต้องลองมันต้องทดลองโดยการนี่เลยโยนมันลงน้ำ
หน่อยเนี่ยพี่ล็อกว่ายให้ husky ดูก่อนเด้
อ่ะหมาโง่จับตาจับตูดดูนะลูกชายหายจุ๊บปุ๊บ ว่ายไป
ว้าวสุดยอดไปเลยอ่ะ
ว่ายว่ายกลับแน่
husky โกย
หมาโง่จะไปไหน
husky เป็นหมาไม่ชอบว่ายน้ำ
มาลงน้ำที่ดีๆนี่เทคนิคการว่ายน้ำที่ดีเดี๋ยวฉันจะสอนให้นะหมาโง่นะ
ไม่
แล้วต้องยืนตัวตรงนะแล้วก็ประนมมือแล้วก็คุกเข่าแล้วก็กราบลงไปเป็นการกราบไหว้แม่น้ำยังไงล่ะ
ทุยนะมันเป็นคนละว่ายน้ำพี่ล็อก
อ่ะหมาโง่ลองดูซิลองด้วยตัวเอง
พี่ล็อกรู้เปล่าว่าพวกเราชาว husky เนี่ยมีสัญชาตญาณในการเรียนรู้ที่สูงมากนะ
อ่ะรีบๆว่ายอ่ะพูดมากเหลือเกิน
แค่เราดูเราก็ทำได้แล้วพี่ล็อกดู
เฮ้ยโอ้โหท่ามันเหมือนเราเลยเว้ย
ไฮจ้า นี่เลยโอ้โหมีอุปกรณ์พยุงกันจมด้วยพี่ล็อก
เฮ้ย อันไหนวะ
อยู่ที่จักรแล husky
<laughs>
ต้องว่ายกลับด้วยละลูกพี่
เอ้ยไปกลับสิหมาโง่จะได้ครบรอบ
ขี้เกียจนะพี่ล็อก
อีกนิดเดียวหมาโง่อีกนิดเดียวเท่านั้น สู้เขาลูกชาย
หมาพยายามอยู่พี่ลองรอแป๊บนึงขาสั้นน่ะ
หุยเร็วหุยจะถึงแล้ว
เย้พี่ล็อก
เก่งมากหมาโง่
ลูกพี่เอาทูบมาทำอะไร
<laughs> ทูบบ้านแกแท่งใหญ่ขนาดนี้หมาโง่ไม่ใช่นี่มันเอาไว้ซ้อมว่ายน้ำว้ย
ลูกพี่หมาอยากรู้บ้านสีฟรุ้งฟริ้งนี่คืออะไรอ่ะ
โอ้หมาโง่ก็เขียนว่า Fun House มันจะต้องสนุกสุดๆแน่นอน
Let's go ก็ไปดูกันดีกว่าลูกพี่
ได้เลย
ว้าวลูกพี่นี่อะไรอ่ะ
ว้าวข้างใน Fun House สุดยอดเลยกดน้ำฟรีก่อนหนึ่งขวด
สุดยอดเลยพี่ล็อกบอลใหญ่เท่า husky
หมาโง่มีอะไรให้เราเล่นบ้างเนี้ยดูสิ
มีบอลมีสไลเดอร์ด้วยพี่ล็อก
นี่ขึ้นทางนี้เลยหมาโง่
ว้าว
อืม
เขาว่ากดพี่ล็อก
มีด่านด้วยโอ้โหหมาโง่ท้าทายมาก โอ้โหท้าทายมากไม่รู้เลยว่าทางไหนคือทางที่ถูกต้องโอ้โหมึนหัวไปหมดแล้ว
เออ ลูกพี่ยังจะหลงอีกเหรอฮะเยอะเออพี่ล็อกมันไม่รู้เลยไม่รู้อ่ะ
กดได้ไหม
กดเลย
เฮ้ย
ว้าวสไลเดอร์บูบูบู
ว้าวหมาโง่
แล้วก็ออกมาข้างหน้าใหม่พี่ล็อกลูกพี่เราเล่นอะไรต่อดีอ่ะ
อีกรอบไหมลูกชาย
เอาแบบสูงชันเลยลูกพี่
ได้เลยหมาโง่ฉันเห็นมันมีสไลเดอร์อีกอันหนึ่งเออไปตอนไหนวะ
นี่ไงพี่ล็อกเราโดดข้ามไป
โอ้โหโดด
ดึงดึงพี่ล็อก
โดดแบบ slow motion มากกระจึกกระจุยเออ
ไปทางไหนดีลูกพี่
เอาทางนี้มันทางที่เรามาตอนแรก
แล้วทางนี้ไปทางไหนพี่ล็อก
โอ้โหถามฉันฉันก็เข้ามาพร้อมแกเลยหมาโง่จิกแจ๊กกระดอกกระแดกกระจึกกระจุย
ว้าวพี่ล็อกเราวนกลับมาทางออกพี่ล็อก
เยี่ยมยอดไปเลย <laughs> โอ้หมาโง่เราเข้ามาทางเข้าเลยแหละ
กลับมาที่เดิมพี่ล็อก
กลับมาที่เดิมไม่เป็นไรเอาใหม่คราวนี้เอาใหม่
นี่ไงลูกพี่หมาเจอทางไปแล้ว
ตะกี้มันทางที่เราออกไงหมาโง่งั้นเราไปออกอีกทางนึงไอ้เจ้าฝากขวากน้ำฝากฝากน้ำออกไปนี่นี่ไงหมาโง่ฉันเจอแล้ว
ไปเลยลูกพี่ let's go
Let's go
บ๊บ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 โอ้โหลงน้ำพี่ล็อก
หมาโง่ไวมากเลย <laughs> กว่าจะเดินขึ้นได้ทำไมมันหมดรอบเร็วจังวะ
นั่นสิฮะ หนีในสระน้ำใส่พี่ล็อก
หมาโง่มีเรื่องอะไรจะบอกแหละ
ว่าไงอ่ะ
ในระหว่างที่เราไปเที่ยวเล่นเตะๆบ้านของเราหายไปแล้วว้าย
บ้านเราโดนขโมยเหรอ
โดนขโมยไปทั้งบ้านเลยหมาโง่ไม่เหลือแม้แต่ไม้ไม่เหลือแม้แต่ผนังไม่เหลือแม้แต่ข้างฝาหมาโง่เหลือแต่สนามหญ้าที่ดินเปล่าๆ
ไม่โนโน
แต่ไม่เป็นไรหมาโง่จะมีความคิดดีๆแล้ว
ไม่เป็นไรหมาจะไปเล่นหมา
เฮ้ยฉันจองตัวนี้ตัวนี้น่ารัก
เอ้ย husky จะเอายูนิคอร์นพี่เหรอ น้องหมาจ๋าขอขึ้นหน่อยพี่ลงหมาขึ้นหมาไม่ได้หมาเตี้ย
หมาโง่อยากจะเล่นมาไหมล่ะ
อยากเล่นพี่เหรอ
เรียกพ่อสิลูกพ่อฮะหนูอยากเล่นม้าฮะ
ลูกพี่พี่ลงหมาอยากเล่นหมา
ได้เลยลูกชายมามามา
อีกอบกอบมาขึ้นอันนี้
กบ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 
ว้าว husky ชอบใจ
พอใจยังหมาโง่
ลูกพี่หมาอยากจับหงอนมันนะ
อย่าเยอะอย่าเยอะหมาโง่ให้ขี่ก็บุญแล้วหมาโง่ในเมื่อเราไม่มีบ้านอยู่แล้วเนี่ยเรามาแข้งแข้งคืออะไร <laughs> แข้ง
แข้งคืออะไร
เรามาแคมปิ้งกันอยู่ที่นี่ดีกว่าหมาโง่สำหรับ homeless
ว้าวมีของกิน พี่ร็อคหมาอยากย่างมัชเมลโล่
ตรงไหนมันย่างได้ด้วยล่ะหมาโง่อ๋อนี่ไงมันก็มีคนมาเสียบไว้ขอสักไม้หนึ่งแล้วกันนะ
ลูกพี่เรามานั่งย่างมัชเมลโล่ดีกว่าพี่ร็อค
มาหมาโง่
นี่เลย husky โตแล้ว husky ย่างมัชเมลโล่กินเองได้
หมาโง่ระวังไหม้นะจ๊ะ
เชื่อมั่นได้เลยพี่ร็อค husky อย่างเรามีความสามารถตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว นี่เลยมัชเมลโล่ของ husky
<laughs>
พี่ร็อคผมทำให้พี่ร็อค
ไม่เป็นไรหมาโง่ฉันมีของฉันนี่โกลเด้นสีเหลืองอลามเลยน่ากินไหม
งำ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 โคปีอะพี่ร็อค
ก็ต้องขมที่ว่ามันไหม้ขนาดนั้นนะหมาโง่
หมาจะนอนในนี่แล้วกันพี่ร็อคหมาไม่ชอบเต็นท์สีนี้อะพี่ร็อคหมาเปลี่ยนสีเต็นท์อะ
เจ้าสีอะไรหมาโง่อะ <laughs> เป็นเต็นท์เจ็ดสีไม่ติดแสงไปเลยอะหมาโง่มีทุกสีเลยอะเอาเข้าไป
นี่เลยสีของ husky นั่นแหละค่ะทุกคนการกลับมาเป็น baby husky แล้วก็ได้การฝึกฝนวิชาชีวิตจากพี่ร็อคอะพูดเลยว่า husky แข็งแกร่งมากแต่หมาง่วงนอนแล้วอะพี่ร็อค พี่ร็อคเราต้องไปหาที่หลับที่นอนแล้วอะ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye นี่เลยหมาจะหลับนอนหมานอนตรงนี้ดีกว่า คอฟฟี่